โอ้โห
ว้าย
ดูแล้วก่อนดูข้างหน้านี่เป็นระดับสิบเลย
ด้วย
เห็นไหม
เหงื่อเริ่มมาแล้ว
ดูจากสายตาพ่อจ๋า
<laughs> เป็นไง สะดุ้งเลยสะดุ้งเลย สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ทำไมให้มารีย่
มอลลี
ทูบ
แต่วันนี้
วันนี้เรามารีวิว มาม่าเผ็ดเกาหลี
ใช่
เผ็ดเกาหลีนะคะ
ใช่คอนเทนต์คือวันนี้เรามารีวิวมาม่าเกาหลีกันน้องไม้อ่ะดูบ่อยมากเลยคนกินมาม่าเกาหลีเนี่ยเห็นเขาว่าเผ็ดนักเผ็ดหนาพ่อก็เลยอ่ะลองซื้อมาม่าเกาหลีมาให้น้องไม้อ่ะได้ลองว่ามันจะเผ็ดสักแค่ไหน นี่ พ่อไปซื้อที่เซเว่นใกล้ๆบ้านนะมีทั้งหมดกี่รสชาติสี่รสชาตินี่มีระดับ
รสชาติ
หนึ่งสองสามสี่
อ่านี่มีเผ็ดระดับ
ห้า เจ็ด
รุนแรงอันนี้เผ็ดระดับรุนแรงอันนี้
รุนแรงนะ
basic basic ส่วนอันนี้ก็นิดหน่อยอันนี้ก็เผ็ดมากด้วย
อือหือ
เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าว่า
เอออันนี้
มันจะเผ็ดขนาดไหน
เนี่ยแบบหลักเลย
ก็ อยากลองนี้ไปเห็นหน้าที่เขากินกันอะในคลิปอะแล้วแบบไฟพ่นออกปากมาเลย มันจะเป็นขนาดนั้นหรือเปล่าใช่ไหมมันจะเป็นขนาดนั้นไหมเดี๋ยวเราลอง
อ๋อ แม่จะหนีทันไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราลองมาต้มแล้วเราก็มารีวิวดีกว่าว่าไอ้ที่เขาว่ากินเผ็ดขนาดนั้นอะจะจริงไหม
อืม อืม
พ่อกินเผ็ดไม่ค่อยเก่งด้วยน้องมายกินเผ็ดได้ไหม
ได้ทุกวันนี้น้องไม้กินข้าวก็พริกขี้หนูนะ
โอ้ โอ้โห
เอ๊ซ้อมมาแล้ว
เดี๋ยวดูดีกว่าว่า คนกินเผ็ดได้จะเป็นยังไงแต่ว่าเดี๋ยวก่อน
อืม
เอ่อถ้าเรากินมาม่าเกาหลีเนี่ยเวลาเราเผ็ดอ่ะเรามีวิธีแก้เผ็ดก็คือว่าถ้าเราเผ็ดมากเราก็ต้องกินน้ำสองวิธีแก้ที่คือที่สองก็คือ
โอ้ย
อ่าน้องไม้เอาน้ำมาแล้วเอาน้ำมาเต็ม
เอาน้ำมาเลย
วิธีที่สองก็คือนม ใช่ไหมน้องไม้ นมจะช่วยให้เราหายเผ็ดได้
ใช่
อ่า
น้ำจะด้วย
ใช่น้ำด้วยแล้วก็นมด้วยถ้าเราเผ็ดมากๆอ่ะเราก็กินนมแทนเข้าไปเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเวลาเรากินนั้นมันจะเผ็ดสักแค่ไหนไปเลยไหมเอาไหมไปเลย
ดูนม อยากดูนมไหมแค่นม
ครับและตอนนี้เราก็ไปต้มมาม่ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ อันคือของน้องไม้นะครับ นี่ของน้องไม้ก็จะเป็นมาม่าเกาหลีสูตรชีส
แอบเผ็ดเหมือนกันนะ
แอบเผ็ดนิดนึงส่วนของพ่อ
นี่สีสัน
นี่เผ็ดระดับสิบโอ้โห ดูแล้วก่อนดูหน้านี่เผ็ดระดับสิบเลยแล้วเราก็มาเมื่อเรากินมาม่าเกาหลีแล้วเราก็ต้องเข้าตีมนิดหน่อย มาเลยดีกว่าว่า มันจะเผ็ดขนาดไหนของน้องไม้ก่อนดีกว่ามาลองของน้องไม้ก่อน น้องไม้ถ้าเผ็ดอะเรามีน้ำนี่มีน้ำนะแล้วก็มีนมแก้เผ็ด พ่อไปดูรีวิวมาแล้วว่าเขา
อืม อาวุธดับเผ็ดของเรา
ใช่ว่าถ้าเราเผ็ดอะสามารถกินนมดับเผ็ดได้แล้วก็น้ำนี่ก็ช่วยในระดับหนึ่งมาเรามาลองกันดีกว่าว่าจะเผ็ดกันไหนน้องไม้ลองก่อนเลยจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะการกินมาม่าของเราใช่ไหม
ตื่นเต้นแม่ตื่นเต้นแทนน้องไม้น้องไม้จะไหวไหม
อ่า เป็นครั้งแรกเลยที่เราซื้อมาม่าเผ็ดมากินมา ลองเลยเอ้า ดูดิว่าจะเป็นยังไง น่ากินมากเลยอ่ะ
เป็นไง อึ้ง อึ้งอึ้งไปเลย
เป็นไง โอ้
โอ้ย
อ๋ออันนี้มัน
อร่อยเหรอ
อันนี้เป็นรสชีสใช่ไหมบอกเพื่อนๆหน่อยว่ารสชาติเป็นไง เยี่ยมเยี่ยมอย่างเดียวพูดไม่ได้
เยี่ยมไปเลย
<laughs> ไม่ได้
กิน
กินอยู่เต็มปากเพราะไม่นะเป็นรสชีสมันก็จะเผ็ดสำหรับเด็กนิดนึงแต่
อ่ะ ในระดับที่เด็กเขารับไหวน้องไม้
ใช่เด็กอยากกินนะก็อันนี้แต่
รสชีสนะคะ
ใช่ไม่ก็นี่ เผ็ดเยอะขนาดนี้เลยเรามาลอง
พ่อมึง
น้องไม้กล้าชิมไหม น้องไม้ลองชิมไหม ไม่ชิม <laughs> ลองชิมดีกว่าลองชิมของพ่อมั่งนี่ดู ดูซะก่อน เผ็ดขนาดนี้เลย
พ่อหกแล้ว
เอา มาลองชิมดีกว่าแต่พ่อจะชิมให้น้องๆดู
สู้นะพ่อ
มาแข่งกินกัน
ดูสินะพ่อจ๋านะทุกคน อึ้งไปเลยอึ้งไปเลย เป็นไงบ้างพ่อ บอกความรู้สึกหน่อย
คำแรกยังไม่ค่อยรู้สึกจะบอกว่าพ่อกินเผ็ดได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าเผ็ดไม่มากแต่ถ้าเผ็ดมากๆพ่อจะทนไม่ไหวคำแรกเลยนะ เผ็ด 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 <laughs> เผ็ดในระดับหนึ่ง
เผ็ด
อืม
ไม่เผ็ด
พ่อ กินคำแรกแล้วรู้สึกว่ามันเผ็ดนิดนึงเดี๋ยวเอาอีกคำดีกว่า ดูดิว่ามันจะเผ็ดขนาดไหน ให้แม่ลองชิมบ้างไหม
ฮะ
แม่ลองไหม
แม่ไม่ชอบกินเผ็ด
แม่ไม่ชอบกินเผ็ด
แม่ชอบกินแบบนี้
ชอบกินรสชีสเหมือนลูกสาวค่ะ
ทำไม เดี๋ยวพ่อคนก่อนไม้คำหนึ่ง ดูสีตะก่อน ร้อนแรง
นี่ทุกคนรสชีสกับรสราเมงของพ่อจ๋านะ
แตกต่างกันเลยของน้องไม้กับของพ่อ ไม้คำหนึ่งดีกว่า
ไม่ ไม่ดูแลพ่อด้วย
เหงื่อเริ่มมาแล้ว
ดูจากสายตาพ่อจ๋า พ่อจ๋าเริ่มแล้ว
เหงื่อ เหงื่อเริ่มมา
พ่อเริ่มไม่ไหวแล้ว
น้ำมูกเริ่มมา จะกินดอก
ยอมแพ้ยังยอมแพ้ลูกยังคนนี้
เพราะว่ามันเผ็ดจริงๆนะเนี่ย
ของพ่อนาเป็นเนี่ย
ระดับสิบเนี่ย ดูดิเหงื่อซึมเลยอะ
ไปอยู่
เดี๋ยวลองดูดิว่าเราจะกินไหวไหม อีกคำหนึ่ง ไม่ลองไหม ฮะ ไม่ลองไหม ไม่เอา อีกคำ
สองพ่อลูกกินยั่วมาก
อืม
<laughs> ปากพ่อเริ่มคำแล้วอะ
ตาเริ่มแตก
กินนมเข้าไป
บอกตรงนะเผ็ดมาก
กินน้
ไม่ไหวเราต้องยังไงอ่ะมีวิธีดับเผ็ดไม่ใช่หรอ
ขอกินน้ำมา
เราไม่กลัวอยู่แล้วเรื่องเผ็ดเรามีวิธีดับเผ็ดอยู่แล้วอ่ะกินน้ำช่วยได้ไหม ถ้าไม่ได้นี่ไงเรามีนมไงนมรสจืดเนี่ย ไม่เจาะนมให้พ่อหน่อยลูกพ่อไม่ไหวแล้ว เราน้องไม้ไหวไหม
ปากปากได้ไหม ได้ไหม <laughs> ปากปาก เพราะว่า น้ำมาช่วยได้ระดับหนึ่งเรามาลองนมกันดีกว่าว่าจะช่วยได้จริงไหม
อืมว่าจะช่วยได้จริงไหม เคยได้ยินมานานแล้วนะว่าดมมันช่วยแก้เผ็ดได้ วันนี้มันช่วยชีวิตพ่อจ๋าได้ไหม
ำเผ็ดไหม
เฮ้ย ดีขึ้นนะ ดีขึ้นนะเนี่ยนมอ่ะช่วยได้จริงๆเอ้ยช่วยได้ระดับหนึ่งน้องๆถ้าเราเรากินนมใช่
หายเลยเหรอ
ลิ้นเราไม่ชาเลยอ่ะนี่เผ็ดจนลิ้นชาเลยเนี่ยพ่อเนี่ย ช่วยได้ช่วยได้นม มีประโยชน์ใช่ใช่นมนี่เพราะว่าดีกว่าน้ำแน่นอนถ้าเราเผ็ดเนี่ยกินนมดีกว่า
เรามาชิมขนมมามั่ง
ของน้องไม้เป็นไง ไม่เผ็ดเลย สรุปกันเลย มาม่าเผ็ดครั้งนี้
ให้เราชิมให้เราชิม
บอกตรงๆว่า ถ้า น้องๆที่กินเผ็ดได้พ่อแนะนำเลยระดับนี้เลย ระดับสิบสำหรับพ่อนี่
ถูกใจคนชอบกินเผ็ดแน่นอน
ใช่ขอบอกของพ่อนี่ขนาดกินเผ็ดนี่
เนี่ยของพ่อ
ชู
ยังต้องยอมแพ้เลยเนี่ยยังกินไม่หมดเลยเนี่ยพ่อเนี่ย
อืม ถ้าแบบว่าเด็กๆนะ
ส่วนถ้า อ่า
เด็กๆนี่ก็จะเป็นรสแบบน้องไม้นะคะ
ส่วน นี่ รสชีส
กินให้หมด
อร่อยรส
สำหรับเด็ก
เออ
ทำต่อ
แล้วก็มีอีกหลายรสชาติมากเลยนะ
โอเค
ที่ที่เซเว่นน่ะ เยอะมากแล้วก็เลือกไม่ถูกเลยอันนี้พ่อแค่เลือกมาสำหรับมารีวิวให้น้องๆดู แล้วก็น้องมายอยากกินด้วย เรา Smile Family YouTube ขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปเราจะมารีวิวอะไร
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อง Smile Family YouTube ด้วยนะคะ วันนี้เรา
ใช่ตอนนี้
bye bye
พอพูดไม่ค่อยไหวเลยเผ็ดมาก
bye bye ไปพร้อมกับความเผ็ดของพ่อจ๋าในวันนี้
<laughs> บ๊ายบาย บ๊าย บา
bye bye
ยฝากติดตามด้วยนะ เย้ ไป <laughs> เป็นไง สะดุ้งเลยสะดุ้งเลย
The wipers on the bus go swish, swish, swish.